อบค่ำครับผม ตอนนี้บอลลูนอยู่ที่ ฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำสองนะ ท่านผู้ชม วันนี้มีหลากหลายสีนะ วันนี้มี4ตัวที่ขึ้นนะ นอกจากนั้นก็มีพารามอเตอร์บินว่อนเลยครับพี่น้อง เขาจะชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ ชมวิวเมืองวังเวียง แล้วก็ วิวภูเขาที่เมืองวังเวียงนะ ดูฮะพารามอเตอร์บินว่อนเลย นะ เดี๋ยวจะพาดูพารามอเตอร์ใกล้ๆเนี่ยฮะ2ตัวกำลังบินอยู่ข้างๆทิวเขาเมืองวังเวียง แล้วก็จะเห็น บอลลูนลอยต่ำเลยฮะชมบรรยากาศทุ่งนาป่าเขา ดูเมืองวังเวียงโหแบบ ชิลๆเลยนะครับผม ราคาของ ค่าบอลลูนอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผม แล้วก็ ตัว พารามอเตอร์ติดต่อได้ในราคาประมาณ 2,000 บาท นี่ แล้วก็มีบางตัวก็กำลังทยอยบินกลับแล้ว ใช้เวลา 15 นาทีในการบินนะครับสำหรับพารามอเตอร์ แล้วก็บอลลูนก็ 30 นาทีครับผม เมืองวังเวียงข้างๆเนี่ยกำลังก่อสร้างโรงแรมนะครับผม นะเดี๋ยวกำลังก่อสร้างโรงแรม ก็เลยทำให้ มีเสียงดังนิดนึง เดี๋ยวซูมออกไกลๆนะ เห็นบอลลูนไหมครับ เห็นบอลลูนอยู่ไกลๆไหมครับท่านผู้ชม ว้าววันนี้แบบท้องฟ้ามันจะ แบบอึมครึมมีเมฆบนท้องฟ้าเยอะนิดนึง ก็เลยทำให้แบบ ภาพออกมาไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะ นะปกติแล้วจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินอยู่ตรงมุมนู้นนะครับผม แต่ว่าวันนี้มันท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็เลยแบบ ท้องฟ้าก็ไม่แจ่มใสภาพก็ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะแต่เราก็ได้ชมภาพ บอลลูนสวยๆนะครับท่านผู้ชม บอลลูนสวยๆ สบายดีพี่นางไหม เออสบายดีพี่นางวันนี้อยู่ที่วังเวียงคุณพี่ เออไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว มาชมบอลลูนพี่เห็นไหมฮะบอลลูน บอลลูนวังเวียงแล้วก็จะมีพารามอเตอร์ ตอนนี้เย็นละ 17:13 นะที่เมืองวังเวียงประเทศลาว เขาก็ทยอยกลับกันบ้างแล้วที่เป็นพารามอเตอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะไป ขี่พารามอเตอร์ แล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมดูว่าเมืองวังเวียงเป็นยังไงบ้างอุ้ยมี2ตัว3ตัวทางด้านนู้นนะ พารามอเตอร์ มันไกลมาก อยู่บนท้องฟ้า2ตัวแล้วก็2ตัวทางด้านนู้นบินไปด้านนู้นละ เหลือบอลลูนบอลลูนลอยนานมากปกตินั่งแล้วไม่ พอไปนั่งเมื่อหลายปีก่อนไม่ได้อยู่นานขนาดนี้มันบินแค่แวบๆมันก็ไปแล้ว อุ้ยนี่2ตัวมาใกล้ๆเราเลย2ตัวมาใกล้ๆเราเลย <laughs> ยังจำวิธีไลฟ์สดได้เออมันก็ไม่มีคลิปนะพี่ก็เลย <laughs> ก็เลยได้ไปไหนมาไหนก็เลยได้หันมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมดูเนาะ เออ <laughs> แต่เมื่อวานก็ไลฟ์สดนะไลฟ์สดที่ไหนนะ เมื่อเช้าสิเออมันไม่มีเสียงนะพี่นาง คิดถึงพี่นางเช่นเดียวกันเนาะ เออเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะพี่มาเมื่อไหร่อ่ะ มาโคราชอีกเมื่อไหร่ เออวันนี้ท้องฟ้ามันจะแบบมืดครึ้มมืดครึ้มนิดนึงนะเออถ้าเกิดว่าท้องฟ้าแจ่มใสนี่สวยเลยนะพี่มุมนี้ ตะวันตกดินมีแบบว่าแสงทองผ่องอำไพ ตอนนี้พารามอเตอร์บินมาใกล้กันกี่ตัว1ตัว2ตัว3ตัว โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนั่ง ให้ชมวิวบรรยากาศเมืองวังเวียงด้วยกันเด้อพี่ ราคา 1,800 บาท ราคา ราคากันเองนะแต่ว่าถ้าราคานี้ก็ ราคาพอๆกับบอลลูนเลยอะ ประมาณ$100โอเค โอเคจ้าพี่นา อา จะลงแล้วนะพี่นางเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วค่อยมาดูนะบรรยากาศแบบว่าขี่พารามอเตอร์แล้วแบบวิวเมืองวังเวียงภูเขาวังเวียงเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ วันนี้พายุเริ่มเข้านะเออแต่ว่าถ้าท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆแบบ หมอกสวยๆแล้วจะเอาบรรยากาศส่งมาให้ดูค่อยมาดูย้อนหลังเด้อคุณพี่ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ วันนี้ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศทางฝั่งนี้ก่อน ทางนี้เมฆหมอกไม่เยอะนะไม่เห็นมีแสงเยอะ แต่ด้านฝั่งนู้นเป็นด้านทิศตะวันออก ทางด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตก ไปแล้ว แต่ว่าไอ้นี่ไม่ได้ไหมพี่นาง อันพลิกกลับเป็นแบบแนวตั้งไม่ได้กล้องไม่ยอมไปเลยอะพลิกหมุนโทรศัพท์ยังไงก็ไม่ได้ อุ้ยนี่มาใกล้เลย ว้าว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 ว่าจะลงเดี๋ยวขอดูบอลลูนใกล้ๆก่อน บอลลูน แสงมันไม่ค่อยดี ว้าวว้าวว้าวสีสันสวยงาม ไปแล้ว bye bye